กับแมตช์นี้ครับของ RoV Pro League ที่ไอทีจีเบคอน บาสตาเจสเบ้ ได้บังคับแรกครับใน RoV Pro League ตามที่จะไปผู้แข่งขันบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ประกาศแชมป์อีกครั้งครับ RoV Pro League 2020 Summer บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและแชมเปี้ยนชิพของ RoV Pro League 20 ครับ Winter ได้กับทีม Talon Esports
สนับสนุนโดย a m w o r d สวัสดีครับ กลับมาเจอกับเตาถ่าน eSport อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ eSport Update รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ eSport ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใคร สรุปดราม่าร้อน EVOS Esports หมดสิทธิ์เข้ารอบ Play-Off แถมโดน FC ของทีมแห่ทัวร์ลงยับวิพากษ์วิจารณ์ทีมอย่างหนัก ด้านโค้ชของทีม NikLs ออกมา live stream ชี้แจงทันควันพร้อมยืนยัน ปอซ่าไม่ใช่ลูกรัก เลือกผู้เล่นจากผลงานในการซ้อม อัปเดตสถานการณ์โปรลีกล่าสุด เผยโฉมหน้า 4 ทีมสุดท้าย และพาไปดูประกาศรางวัลยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ และไปพบกับช่วงใหม่รู้ทันอีสปอร์ตรอบโลกศึก League of Legends Wild Rift Thailand Pre-Season เป็น Invade Esports ที่สามารถล้ม EVOS ผงาดคว้าแชมป์เรียกได้ว่าการแข่งขัน RoV Pro League 2021 Summer ในรอบ Regular Season สถานการณ์ตอนนี้ครับก็ใกล้ได้บทสรุปไปทุกทีทุกทีแล้ว แน่นอนครับ ทุกๆโควต้าถูกจับจองไปหมดแล้วเบคอนไทม์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดดีแฮกทารอน และโควต้าสุดท้ายครับเป็นบาเลนเซียที่สามารถเบียด EVOS ผ่านเข้ารอบไปได้สำเร็จ ซึ่งเมื่อบทสรุปของทีม EVOS กลับกลายเป็นการตกรอบไม่ได้เข้าไปเล่นเพย์ออฟอีกครั้งนับตั้งแต่โปรลีก 2020 Summer แต่ด้วยการที่ทีม EVOS เป็นทีมขวัญใจมหาชน เป็นหนึ่งในทีมที่มีแฟนคลับมากที่สุด และในเมื่อทีมขวัญใจมหาชนทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ต่ำกว่าที่แฟนคลับคาดหวังไว้ แน่นอนครับว่าทีม EVOS เนี่ยก็โดน FC ของทีมบางกลุ่มเนี่ยแห่เข้ามาโจมตีแห่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ทีมอีกครั้งในโลกโซเชียลถือว่า EVOS โดนแฟนๆแห่เข้ามาโจมตีบนโลกโซเชียลแบบนี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน มาถึงรอบนี้ครับประเด็นที่แฟนๆกลุ่มนี้แห่เข้ามาโจมตีมากที่สุดดูแล้วครับแบ่งได้เป็น 2 ประเด็น ประเด็นหลักๆครับคือปัญหาการ draft ฮีโร่ของทีมเช่นจากแมตช์ที่ EVOS พ่ายแพ้บาเลนเซีย 1-3 แฟนๆกลุ่มนี้มองว่าเกมที่ 4 ที่โค้ช NikLs draft นาคอสมาให้ปอซ่าเล่น เป็นความผิดพลาดมหันต์ของทีมครับนอกจากแผนการเล่นที่ดูจะไม่ work ตัวฮีโร่อย่างนาคอสที่โค้ช draft มาให้ยังไม่เข้ากับสไตล์การเล่นของปอซ่าเลย ประเด็นที่ 2 ที่แฟนๆ EVOS กลุ่มนี้เข้ามาโจมตีมากที่สุด ก็คือการสลับตำแหน่งการย้ายผู้เล่นไปเล่นตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ไปมา อย่างเช่นบางเกมครับทีม EVOS เนี่ยให้ปอซ่าเล่น support แล้วก็โยกปอซ่ามาเล่น jungle และล่าสุดเกมที่ 3 ในแมตช์เจอกับทารอน EVOS ครับเอาบูโนปิงไปเล่น carry แทนบิลลีฟซึ่งสำหรับเรื่องนี้ครับแฟนๆมองว่าเมื่อสลับตำแหน่งผู้เล่นย้ายไปมาให้ไปเล่นตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้จะทำให้ผู้เล่นฟอร์มขาดความต่อเนื่อง และบางทีก็อาจขาดความมั่นใจ ซึ่งเราก็ต้องบอกเลยครับว่ากระแสดราม่าควันหลงหลังเกมเรื่องนี้ก็มีประเด็นอื่นๆตามมาอีกเรื่อยๆครับสำหรับไทม์ไลน์ความเคลื่อนไหวของเหล่าสมาชิกทีม EVOS และตั้งแต่ที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อคู่แข่งแย่งชิงพื้นที่เพย์ออฟโดยตรงอย่างบาเลนเซีย 1-3 โค้ชนิก LS โค้ชของทีม EVOS เขาได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบออกมาโพสต์ปกป้องลูกทีมบน Facebook Fanpage ของเขาเอง โดยนิก LS ระบุว่าเขาเป็นคนตัดสินใจอะไรหลายๆ อย่างพลาดเอง และจะ stream ชี้แจงในวันอาทิตย์หลังเกม Talon ทีเดียว ซึ่งนอกจากโค้ชนิก LS ครับกัปตันทีม EVOS คนปัจจุบันอย่าง Summer เขาก็ได้ออกมาคอมเมนต์ปกป้องน้องๆในทีม EVOS ด้วยเช่นกัน ขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยครับสำหรับผลที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ทุกคนหวัง อาทิตย์นี้พวกผมซ้อมหนักและเต็มที่มากๆ อย่าด่าทีมผมเลย ด่าผมนี่มาไทม์ไลน์ต่อมาครับพอมาถึงวันอาทิตย์บทสรุปซีซั่นนี้ของ EVOS ก็มีอันต้องสิ้นสุดลง เมื่อพวกเขาพ่ายแพ้ต่อแชมป์เก่าดีแท็ก Talon ถึง 0-3 และบาเลนเซียก็เก็บแต้มจนทำให้ EVOS ไม่สามารถไล่ทันล่าสุดในช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับโค้ชนิก LS โค้ชของทีม EVOS ก็ได้ออกมา live stream ชี้แจงเรื่องราวต่างๆอีกครั้ง โดยโค้ชนิก LS ครับได้เปิดโอกาสให้แฟนๆได้ถามคำถามที่คาใจเข้ามาได้บนไลฟ์ของเขา ซึ่ง live stream ครั้งนี้ของโค้ชนิก LS มีความยาวกว่า 2 ชั่วโมงครับ วันนี้ตัวทาน eSport ครับ เราก็ได้สรุปการชี้แจงของโค้ชนิก LS สรุปสาระสำคัญต่างๆ ทั้งหมดในไลฟ์เอามาฝากเพื่อนๆด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรับชม live stream แบบเต็มๆ ก็สามารถไปรับชมได้ที่แฟนเพจนิก LS ไม่รอช้าครับ ไปเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย ประเด็นแรกครับจากเรื่องที่แฟนๆไม่เข้าใจว่าทำไมโค้ชนิก LS ต้องสลับปรับเปลี่ยนผู้เล่นไปมาที่บางเกมเนี่ยบูโนปิงไปเล่น jungle ปอซ่าไปเล่น jungle และเกมสุดท้ายที่แพ้ให้กับ Talon เอาบูโนปิงไปเล่น carry แทนบิลีฟสำหรับเรื่องนี้ครับโค้ชนิก LS ได้ตอบประเด็นนี้ไว้ประมาณว่าจุด5ผู้เล่นตัวจริงที่เขาเลือกมาลงสนาม เขาเลือกอิงจากแบบแผนที่วางเอาไว้ก่อนเกมทั้งหมด และยืนยันปอซ่าไม่ใช่ลูกรักของเขาผู้เล่นทุกคนในทีมสำคัญเท่ากันหมด ผู้เล่นคนไหนซ้อมดีก็จะถูกเลือกลงสนาม และถ้าถามว่าเกมสุดท้ายกับ Talon ที่เปลี่ยนบูโนปิงไปเล่น carry แทนบิลีฟเรื่องนี้ครับเป็นเพราะว่าสภาพจิตใจของบีลีฟเนี่ยมันรับไม่ไหวแล้วเขาเลยเปลี่ยนบีลีฟออกให้ไปพักเลย
การเปลี่ยนคนเข้าออกเขาเล่นเขาเสียความมั่นใจไหมถามว่าเสียไหมมันก็ส่วนหนึ่งนะแต่อย่างที่บอกอ่ะมันมีปัญหาอยู่เว้ยในจุดเล็กๆที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันบอกไม่ได้อ่ะวันนี้ที่ถอดภาพออกเพราะว่าแล้วบูมาแทนเพราะว่า ภาพน้องบอกน้องไม่ไหวแล้วจริงๆวันนี้เลยให้น้องพักเลยแค่นั้นเอง เพราะว่าตัวน้องเขาก็รู้พูดกับเพื่อนแล้วว่าขอโทษเขาคุยกันเรียบร้อยหมดแล้วแหละ จริงๆอ่ะณตอนเนี้ยได้แต่ละเซตแต่ผมจะเลือก ที่ในสิ่งที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วเลือกประกอบกับฟอร์มแล้วก็ตามผลซ้อมอ่ะประมาณนั้นเขาเรียกว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าผมเป็นใครกับใครผมสนิทกับใครอย่างเงี้ยผมเลือกในสิ่งที่เห็นในซ้อมแล้วเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดแค่นั้นเองเขาบอกปอซ่าลูกรักพี่นิกพี่รักทุกคนเท่ากันอ่ะพี่ดูตามฟอร์มแค่นั้นเองโดนด่าโดนเปรียบเทียบกันเองเยอะๆเด็กๆก็ขาดความมั่นใจนะก็ผมบอกอยู่ผมไม่เคยเปรียบเทียบ แต่ถ้าคุณถามบอกว่าทำไมเลือกปอหรือบูลงที่ผมเคยตอบต่อไปอ่ะผมตอบตลอดเลยนะผมบอกว่าแค่ macro อ่ะ ปอดีกว่าแต่บู skill play ดีกว่าผมเปรียบเทียบตรงไหนคือมันเท่ากันนะเอาจริงอ่ะแต่แค่เราจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดเอง
และสำหรับเรื่องตัวผู้เล่นครับจากเดิมที่ก่อนเริ่มซีซั่นนี้เป็นหลายๆฝ่ายในสังกัดเป็นคนช่วยเขาคัดเลือกผู้เล่นเข้าทีมซึ่งต่อไปในทัวร์หน้าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครับเขาอาจจะต้องคัดผู้เล่นเองแบบเต็มตัว
โค้ชนิกมีส่วนในการเลือกผู้เล่นเข้าทีมไหมครับหรือสังกัดเป็นคนเลือกครับเราช่วยๆกันมากกว่านะตอนแรกเพราะแต่ละคนก็ใหม่ทั้งนั้นแต่หลังจากนี้อาจจะเต็มตัวแล้ว
ไปดูประเด็นต่อไปครับกับประเด็นที่โค้ชนิก LS และทีม EVOS โดนโจมตีหนักไม่แพ้กันคือเรื่องประเด็นการ draft ฮีโร่ที่ผิดพลาดซึ่งเกมที่เขาโดนถล่มหนักๆเนี่ยคือเกมที่ 4 ในแมตช์กับบาเลนเซียที่เกมนั้นเลือก draft นาคอสให้มาอยู่ในมือของปอซ่าโค้ชนิก LS ครับได้เผยเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าสาเหตุที่เขา draft นาคอสมามันคือความผิดพลาดของเขาเองโค้ชนิก LS ได้บอกว่าเขาเนี่ยได้เตรียมแผนเลือกฮีโร่ไว้ก่อนแล้วแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครับด้วยความเครียดและความไม่มั่นใจอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เขารวน draft พลาดไปหมดส่วนสำหรับแผนฮีโร่แปลกๆในเกมอื่นๆเช่นเลือกเอาคิกซี่มาเล่นในตำแหน่ง support โค้ชนิก LS ยืนยันว่าทุกๆแผนผ่านการฝึกซ้อมมาหมดแล้ว
ทำไมดับนาคอสก็พี่บอกแล้วไงว่าล้วนเมื่อวานน่ะเราล่างตั้งแต่ตัวแรกว่าเราจะเล่นไอ้เดอะโกสเขาเรียกว่าอะไรอยู่ๆเราพะวงมีน่าทั้งนั้นที่เราไม่ได้กลัวแต่เรากลับเสือกไปตัดมีน่าไอ้เกม4อ่ะ นั่นแหละคือปัญหาเสร็จปุ๊บพอมาเฟส2ที่หยิบนะจริงๆเราจะหยิบมาจ้าวันเดอร์ตัวท้ายเลือไล่ damage ไปเลยแต่อยู่เราเปลี่ยนนั่นแหละคือความรวนของตัวเราเองแค่นั้นเองทำไมคุณรู้ป่าวว่าผมวันเสาร์อ่ะผมพลาดเพราะผมรวนตัวเองผมเลือกตัวรวนแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ในสิ่งที่ผมเลือกมาผมเซตมาแล้วว่าผมจะให้เล่นยังไงแต่คุณรู้ป่ะทำไมผมถึงเครียดผมเครียดเพราะว่าอยู่ๆเด็กผมไม่มั่นใจอ่ะมันคุณเคยสงสัยว่ามันเกิดจากอะไรอย่างวันเนี้ยผมรู้สึกได้เลยต่อให้เลือกอะไรมาก็สู้ยากเพราะมันโดนเมื่อวานแผลมันหนักมากเลยนะเสร็จปุ๊บมาวันนี้ต่อคือโดนโถมหนักจัดเลยนะจำไว้เลยนะว่าไม่มีอันไหนที่ไม่ทันคิดนะ คิดไว้ก่อนแล้วคิดไว้ล่วงหน้าแล้วก่อนจะเลือกอะไรก่อนจะทำอะไรเงี้ยเราซ้อมมาแล้วอะนึกออกปะ
โค้ชนิก LS ยังได้เผยกับแฟนๆอีกว่าการที่เขาคิดถึงเกี่ยวกับผู้เล่นในทีมมากเกินไปเขาเคยถูกสังกัด EVOS ตักเตือนเรื่องนี้ด้วย
เขาบอกผมมาแล้วแล้วเขาติผมมาแล้วเรื่องที่ผมผิดพลาดว่าผมเครียดเกินไปแล้วเขาบอกว่าอย่าใส่ใจเรื่องอื่นแล้วก็ผมห่วงเด็กมากเกินไปผมกังวลว่ากลัวเด็กจะเล่นไม่ได้กลัวเด็กจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยกลายเป็นมันกลายเป็นสิ่งที่ผมวนมา ลวนกับตัวเองอะนึกออกปะเขาเลยบอกว่าคิดแค่เรื่องฮีโร่พอแล้วไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นเด็กจะเล่นได้ไม่ได้ไม่ต้องไปใส่ใจเขาติผมมาแล้วแหละอันเนี้ยผม รู้อยู่แก่ใจ เพราะถ้าถามว่าเอ้ยเราพยายามกันไหมอะเชื่อดิว่าผมนอนตีห้าหกโมงเงี้ยผมตื่นเที่ยงอะ คือผมใช้เวลาเซตเสร็จปุ๊บผมทวนในสิ่งที่เซต อยู่อย่างเงี้ยนึกออกปะ เพื่อให้มันดีที่สุดอะเราพยายามกันอยู่แล้วเราตั้งใจกันที่สุดแหละ
ซึ่งนอกเหนือจาก 2 ประเด็นหลักๆครับก็มีอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจจากแฟนๆในช่องคอมเมนต์ที่ได้เข้ามาถามว่าเมื่อผลงานไม่เป็นไปตามเป้าโค้ชนิก LS เนี่ยคิดจะลาออกจากทีม EVOS ไหมโค้ชนิก LS ได้เผยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่าแน่นอนว่าเขาได้คิดเรื่องลาออกและได้เข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารของทีมแล้วด้วยและถ้าผู้บริหารเลือกไม่จ้างเขาต่อเขาไม่อยู่ให้แฟนๆด่าต่อไปแน่นอน
เคยคิดว่าจะลาออกไหมคิดครับผมไม่ต้องห่วงผมคุยแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย แต่แค่ถ้าเกิดตราบใดที่เขายังให้ผมอยู่ผมก็ต้องทำให้เต็มที่แค่นั้นเองถ้าเกิดผมเขาบินผมเมื่อไหร่ผมก็ออกทันทีไม่ต้องห่วง ผมไม่อยู่ให้ด่าต่อ
และสุดท้ายครับโค้ชดิก LS ก็ยืนยันว่าทีม EVOS Esports จะทำทีมลุยต่อในซีซั่นหน้าแน่นอน ซึ่งเรื่องการปรับผู้เล่นเขาได้แย้มก็มีการเล็งไว้หมดแล้ว
ซีซั่นหน้าทำอยู่ไหมซีซั่นหน้ายังทำแน่นอนครับอันนี้เขายืนยันมาอยู่แล้ว ทีนี้ที่ไอ้นี้เปลี่ยนคนไหมนี่ผมบอกไม่ได้นะ แต่ว่าเราจะมีแข่ง AWC ก่อนพี่คิดว่าอยากได้ใครมาเสริมทีมใหม่ซีซั่นหน้านี้เรามองไว้เรียบร้อยแล้วครับ
และนี่ครับก็คือสรุปสาระสำคัญในการ live stream ตอบคำถามล่าสุดของโค้ชนิก LS ย้ำกันอีกครั้งครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรับชม live stream แบบเต็มๆ ก็สามารถไปรับชมได้ที่แฟนเพจ Nick LS และยังมีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของทีม EVOS Esports ครับ ล่าสุดที่เราได้รับรายงานมา ดูเหมือนว่ากัปตันทีม EVOS คนปัจจุบันอย่าง Summer ก็อาจจะตัดสินใจยุติเส้นทางนักแข่งเกม ROV หลังจบ Pro League 2021 Summer ก็เป็นได้ เมื่อเจ้ามอน Summer ครับ ได้โพสต์บนทวิตเตอร์ส่วนตัวแบบเป็นในๆว่า 2 ปีครึ่งถึงเวลาได้พัก แต่ถึงอย่างไรครับ เจ้ามอน Summer ก็ได้เข้ามาขยายความเกี่ยวกับการพักนี้ไว้ว่า พักนี่คือพักผ่อนนะ ไม่ใช่พักแข่ง ซึ่งสุดท้ายแล้วอนาคตในวงการแข่งขันของ Summer จะเป็นอย่างไรเมื่อมีความคืบหน้าครับ Taotran Esports เราจะรีบรายงานให้เพื่อนๆได้ทราบโดยทันที จบเรื่องดราม่าควันหลงกันไปแล้วจะพาเพื่อนๆครับไปย้อนดูผลการแข่งขันของ ROV Pro League 2021 Summer สัปดาห์ที่ 6 กันแบบรวดเร็ว ไปเริ่มกันที่วันเสาร์ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงต้องปะทะกับอันดับที่ 6 KOG King of Gamer ครับโดยบุรีรัมย์ครับยังออกสตาร์ทด้วย 5 ตัวหลัก ส่วน KOG ดูเหมือนว่าผู้เล่นหน้าใหม่อย่างซอบบี้จะขยับขึ้นมายึดตัวจริงในตำแหน่ง carry ได้แล้ว และผู้เล่นคนอื่นๆครับดุย QU Triple XN โมซาร์และกาเบียล ผลของคู่นี้ครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองแชมป์เก่า ไล่ปาด KOG ไปแบบไม่ยากเย็นนัก 3-0 โดยในเกมที่ 2 และ 3 ฝากฝั่งบุรีรัมย์มีการส่งอิสรินดิวอีกหนึ่งผู้เล่น support ตัวเก่งลงมาเคาะสนิมอีกด้วย ไปดูคู่ที่ 2 ครับ d t แท Talon ที่สถานการณ์ก่อนเกมเนี่ยต้องการทุกแต้มเพื่อการันตีการเข้ารอบแมตช์นี้ครับ d t แท Talon ต้องดวลกับ eArena โดย d t แท Talon ครับออกสตาร์ทด้วย 5 ตัวจริงที่คุ้นเคยแฮปปี้ไอปอดโป อิเลส โทนี่ และ NTNZ ส่วน eArena แมตช์นี้ครับ ลองพักกัดกัด และให้คิริโตะได้ลงไปประจำการที่ตำแหน่ง jungle ตามมาด้วยสแนปเปอร์ เชลลี่ จอมมี่ และไอแบร์ ผลของคู่นี้ครับก็เป็นไปตามคาดดีแท็กทารอนยัดเยียดความปาชัยเหนือ eArena ขาดลอย 3-0 ซึ่งหมูพีครับผู้เล่น jungle หน้าใหม่ของทารอน พักหลังเมื่อไหร่ที่ทีมทารอนได้ match point เขาก็จะถูก linkou ส่งลงสนามไปปิดเกมแทนแฮปปี้ เดินทางมาถึงบิ๊กแมตช์เมื่อวันเสาร์ครับศึกชิงพื้นที่เพย์ออฟโดยตรง ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียต้องปะทะกับ EVOS Esports โดยก่อนเกมครับทั้งคู่เนี่ยมีคะแนนเท่ากัน แต่บาเลนเซียครับมีผลแพ้ชนะดีกว่า แถม Head to Head ก็เหนือกว่า EVOS อีกด้วย ทำให้ EVOS ต้องพยายามเอาชนะบาเลนเซียให้ได้สถานเดียว 5 ตัวจริงของทั้งคู่ครับ บาเลนเซียยังมาในชุดที่ดีที่สุดของพวกเขา ส่วน EVOS บอดี้เกลเอสมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นใหม่อีกครั้ง ส่งบูโนปิงกลับมาเป็นตัวจริง และให้ปอซ่าสลับไปได้ตำแหน่ง support ตามมาด้วยบิลีฟมอนซี และ Summer ผลของคู่นี้ครับก็เป็นไปตามรายงานไปในช่วงต้นคลิปบาเลนเซียเก็บชัยชนะเหนือ EVOS ไปได้ 3-1 โดยภาพรวมของแมตช์นี้หลังจากที่บาเลนเซียออกนำ2-0โค้ช NikLs ครับก็แก้เกมด้วยการสลับตำแหน่งถอดบูโนปิงออกให้ปอซ่ามาได้ตำแหน่ง jungle และส่งเต่าแซดมาลงเล่นในตำแหน่ง support ทำให้ทีม EVOS ครับสามารถตีไข่แตกได้เป็น 2-1 โมเมนตัมของทีมเริ่มกลับมา แต่ด้วยที่โค้ช NikLs ชี้แจงในไลฟ์ว่าเกิดจากความผิดพลาดที่เขาลวนแผนการ draft ของ EVOS ในเกมที่ 4 ดูเหมือนจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้น สุดท้ายบาเลนเซียเก็บชัยเหนือ EVOS ไปได้ 3-1 ไปดูการแข่งขันของวันอาทิตย์กันต่อครับ กระต่ายข้าง eArena ที่แข่งมาแล้ว 9 แมตช์พวกเขายังไม่สามารถชนะใครได้เลย แมตช์นี้แมตช์ที่ 10 ครับ ต้องเจอศึกหนักปะทะกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดย 5 ตัวจริงของ eArena แมตช์นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับ ให้กัดกากลับมาเป็นตัวจริงในตำแหน่ง jungle ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกสตาร์ทด้วย 5 ตัวเก่งเช่นเคย ซึ่งผลของคู่นี้ก็ยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไล่อัดทีมน้องใหม่ eArena แบบขาดลอย 3 เกมรวมกันและเฉพาะการสังหารศัตรูบุรีรัมย์สามารถสังหารฝ่าย eArena ไปได้ถึง 54 ตัวและตลอด 3 เกมตายรวมกันเพียง 5 ตัวเท่านั้น และในเกมสุดท้ายครับ Buriram United ครับส่งเฟิร์สวันลงมาเรียกฟอร์มเป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้อีกด้วย ไปดูคู่ที่ 2 ของวันอาทิตย์ครับศึกบิ๊กแมตช์ศึกชี้ชะตาการเข้ารอบของทั้ง 2 ทีม อันดับ 5 EVOS Esports ปะทะกับอันดับที่ 3 d t แท Talon ซึ่งผลของคู่นี้ครับเป็น d t แท Talon ครับที่ทำได้เหนือกว่า สามารถเอาชนะ EVOS ไปได้ถึง 3-0 และมาถึงคู่สุดท้ายจ่าฝูงเบคอนไทม์ปะทะกับไอ้ค้างคาวบาเลเซียทีมอันดับที่ 4 โดย 5 ตัวจริงของทั้งคู่ครับยังมาในชุดที่ดีที่สุด และผลของคู่นี้ก็เป็นเบคอนไทม์ที่สามารถเก็บชนะเหนือบาเลนเซียไปได้ 3-1 และจากการเก็บ 3 แต้มของเบคอนในแมตช์นี้ทำให้ทีมเบคอนไทม์ครับแข่งไปแล้ว 10 แมตช์มีด้วยกัน 29 คะแนน พวกเขาต้องการอย่างน้อย 2 แต้มกับ 2 แมตช์ที่เหลือ ก็จะการันตีอันดับที่ 2 ได้แข่งบนเพย์ออฟสายบน อันดับที่ 2 ครับตามมาไม่ห่างบุรีรัมย์แข่ง 10 แมตช์มี 26 คะแนน อันดับที่ 3 เป็น d t แท Talon Esports d t แท Talon Esports ยังมีลุ้นทำอันดับไปสายบนแข่ง 10 แมตช์มี 24 คะแนน อันดับที่ 4 การันตียึดโควต้าสุดท้ายแน่นอนแล้ว เป็นบาเลนเซียแข่ง 11 แมตช์มี 21 คะแนน ส่วนตั้งแต่อันดับที่ 5 ลงไป ทีมเหล่านี้ครับหมดลุ้นแล้ว อันดับที่ 5 เป็น EVOS Esports แข่ง 11 แมตช์มี 18 คะแนน อันดับที่ 6 KOG King of Gamer Club แข่ง 10 แมตช์มี 7 คะแนน อันดับสุดท้ายอันดับที่ 7 เป็น eArena ครับ แข่ง 10 แมตช์มีเพียง 6 คะแนน เราพาเข้าไปดูการประกาศรางวัลยอดเยี่ยมในสัปดาห์ที่ 6 กันต่อและรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ ก็ตกเป็นของผู้เล่น jungle ตัวเก่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าโอม difoxn difoxn ครับเป็นกำลังหลักให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บผลงานได้สวยหรูสถิติ 6-0 ในสัปดาห์นี้ ยิ่งไปกว่านั้นครับจากการลงสนาม 5 เกม difoxn สามารถเก็บ MVP ไปได้ถึง 3 เกม ไปดูรางวัลต่อไปครับ Rookie of the Week สัปดาห์ที่ 6 สัปดาห์นี้ครับตกเป็นของอัลมอนพีผู้เล่นตำแหน่ง jungle หน้าใหม่จากสังกัดไอ้ขังข่าว valencia อัลมอนพีครับมีฟอร์มที่ร้อนแรงในแมตช์ที่ดวลกับ EVOS อัลมอนพีสามารถเก็บ mega kill และสามารถเก็บ quad kill ได้อีกด้วย และมาถึงรางวัลสุดท้ายครับรางวัล Team of the Week ทีมยอดเยี่ยมในสัปดาห์ที่ 6 แน่นอนครับว่าตำแหน่ง jungle จะเป็นใครไปไม่ได้ เป็นคนเดียวกับเจ้าของรางวัล Player of the Week ในสัปดาห์นี้ difoxn คือผู้เล่นยอดเยี่ยมในตำแหน่ง jungle สัปดาห์นี้ ตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane ครับเป็นเจ้าเต้อินเลสจากทีม Talon ตำแหน่ง mid lane ครับเป็นนูนุจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตำแหน่ง Dark Slayer Lane เป็นโอเวอร์ไฟจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และตำแหน่ง support เป็นโทนี่จากทีม d t แท Talon และพาเพื่อนๆครับข้ามไปพบกับช่วงใหม่ รู้ทัน e-sport รอบโลก พาไปดูความเคลื่อนไหวกับเกมแนว MOBA อีกหนึ่งจักรวาลอย่าง League of Legends Wild Rift สำหรับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครับ ที่รวบรวม 8 ทีมชั้นนำในประเทศไทยมาประชันกัน League of Legends Wild Rift Icon Series Pre-Season Thailand เป็นทีม Invade Esport ที่ผู้เล่นอย่างเบลบีเนี่ย โชว์ฟอร์มสุดยอดในรอบ Grand Final ช่วยพาทีม Invade Esport คว้าแชมป์รายการนี้เหนือทีมเต็งอย่าง EVOS ไปได้สำเร็จ และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับตอนทัน eSport เราอยากถามเพื่อนๆว่าดูจาก 4 ทีมใน ROV Pro League ที่ได้เข้ารอบ Play-Off แล้วเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนสุดท้ายเนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์ไปครอง และอีกหนึ่งคำถามครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการตกรอบไม่ได้เข้าไปเล่น Play-Off ของทีม EVOS Esports เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ